เอาดอกมมก็จ oh, ุไม่ยินดังไม่จีม uh, uh, ันนักก um ูว่าประชาล่าเได้ว่าชียงกงนะคนละประชาในนี่เลอทุกคนไดุ้่มกันเ้อนี่แบบนี้เลยะะคืนเบ้องนี้เลยค่อยยามีชาวคนได้บ่ได้รึไรอนใดยินจักได้ไดล่ะว่าจะดีได้รไรไดไ่ช่าเพงเราแพ่งคอยบอก เท่าก็าได้จ้ะเทาอโฉดเลยเท่าคนมีเมียสาวคนเลยทุกคนก็ย,ยังอีกผู้หนึ่งคอนะ้งเมีเมียรบ่ได้เลยครับสบายดีเลยทุกคนสบายดีรับบรราานช้สบายดีเลย สบายดีกองคุณนะพูสบายดีกองเอาตอบเาสบายดีกองคุณสบายดีชันั่นแหละพ้นมุ่งเลพ้นมุ่งกับมือบองมันจะไปชูมดพวกนะมุ่ผมมีเอกลักษณ์นะมุ่คอยมุกมุกคักมุ่อยมุกประจำบช่อง คนราเออะไเออไปใสกก็ได้ใช้มีดบก้าแบบนี้เห็นกินก่อนเลยทุกคนเมาดูบ้างนี่อ้ยพี่มายูบ้างนี่หายงก็ได้นี่ได้เลยมาดูบ้างนี่ดูให้เขาเห็นเด้ออ้ยเห็นบ้างงามกันงามบ่ทุกคนงามบ่ ขาวเลยใครได้มีงาเขาวเลหยิบีว้า,า,า,าวใคได้มีง,งานไปดิปปปปปมันนี้ทำได้กินเชฟทุกคนไปตลาดไหมชื่อของกินเชฟมาให้เมียยังเมียอยากกิน,น,นกินบอกทีไนอะกินลาบมักอะไรลาบเนาะลาบดิบหรือลาบชุบไ <c oughs> จยากลาบดิบลาบชุบ วันนี้มาเห็ดลาบทุกคนราบ ok. <c oughs> เนียบราบมาพีกินนะโอ้ลูกาได้จังลูก <c oughs> นะได้มาน้อยหนอนได้มาน้อยโว่ชิ้ชนแตตลาดเด้อทุกคนเดช <c oughs> ื่นให้เมีกินเด้เมาลุ้มเมียด้เบื้องจอยเลย โดนบไร้มาหาโดนมากถอะนึง<ห>นัน้นกินงานแช่คือม,มูได้กินยังใจหรืมือนะอเวลาคอยไปยู่งใช้ยาได้ยังกิน<ห>บอกพ<อ>ักขอโทษใช้บทใช้ช่วยเฉยใช้ ลาบมาผีอีกคนเด้อเซียนหาสิบพันได้ทุกคนเดยอนี่นะลองมาก่อนใช่จรินป้องให้ลอกมาอืมขักขักขักแรงใจอยู่ดีก่อน power mình cả bọn em chỉ đây có cháu ngảm này khóc chạy vào đây khóc chạy đây khóc chạy đây khóc chạy đây เขาวาดนี่แหละจานเกลายว้มีง่ามเขาวาดเฮ้ยอิดมันอะไรบอเน้อน้ออิดน้อทุกคนเอาไปชิมงามโอ้นี่นะคือบุญอันนั้นเน้น่ะบัวนาบัวนานาลูกน่ะไม่เลยเมื่อเช้านี้เลยทุกคน เจ้า hết นะเอยเบเเ็ดเหเจ้าอรบ i เบลเฮ็ดกินบุดเดวคน,น,นเด้อเฮยลายางนี่จะอนนดเหรได้บเเฮ็ด่ๆาวผู้ชายเฮ็ดกิน่กินชูเมกินมีอแพงแพอยู่บ่ง,งบอะไรกัผวแพงบ่เออแพงนอกใครได้เียมีแพงอยู่ด้วคนเด้อนับผู้เท่าฟาบ้าว,าว,าวา่ะคำผผู้ชายเฮ็ดกินชูเมกินมีแพง นี่ระเทกินแช่บผัวแพงแพงเนาะค่อยจะมีชาวคนไดบ่ได้รู่ไดนี่จะไดได้นไดล่ะบ่าจะได้รู่ไดได้ได้แซ่ผวแพงผัวแพงค่อยเนียลูก พอเท่าคือได้ใช่บอกพอเท่าคือได้ใช่เท่าเฉโช่ยไหมเท่าคนมีเมียเฉลี่ยคนในทุกคนเขาก็ยากอีกคนหนึ่งคอหน้าเมียเมีย,ยเอาบันไดไง เก็บอยู่ละมื่นดิละน่โคโคโคกเลยนี่ชื่อบ่าได้จะได้ชื่อ <c oughs> ีกอะารอยู่มือจองเลยทุกคนรถตามกันเมาเกิดดุเบัริเทีคือขาเปายฟ้ามีอะไร มานุ่มอไนเดินีน่มานุ่มไ้นั่นไม่ข้าวไปใชดีนีนี่โเข้าไปไไรเว้ย

ม,นนมันเผ็ดมันอ่อนๆนั่นน่ะมันม,มันง่มอตรงพีเลยมอน้อยๆนะมอทางหลังนะทางหลังจ่อโอ้เทียนกันะไกินหรือว่เน่าคือเขาต้มอะไรหอนอยู่ได้เลย ตัวนี้น้อยนึังโมน้อยน่ะก็ได้นะใช้โมใหญ่แท้เกีวยวะเกีวยวทำไดนเอยจะชัวร์ไหมทำไดก็

เดี๋ยวบอกมันเถอะเป็นบอกเ่าใช่ไรมดี๋ยวผมปั๊กเด้๋ยวปิ้นเนี๋ยวปั๊กนิ้นเกือบคนี่กลุกอืมดิ้นยังเกิอบคน เดี๋ยวเจ้าหูจักคนเจ้าชื่อเขาเขาชื่อคอยนั่นนั่นบอกระชู้ไม่ยินดังไม่จีมันนักกูว่าปาะชาเราได้ว่าเชียงกงไงคนละประชาแบบนี้เลยทุกคนได้ร่วมกันเด้อนี่แบบนี้เลยนี่แหละคือในแบบนี้เลยคนละประชาแบบนี้แหละข้ามีอนี่ไม่ใช่ในนี่ มียังรูกมียังลูกชายกันเออใช้ผู้เอามาในเดนิน่าเนะด็กน้อยไปใช้ถ้าเข้าไปยุ่งใช่เนาะออกออมาเลยแต่ผคนขับ่ออกแล้ว

Hả? Ngon mẹ. Nó phốt lại cái giá này. Xôm khăn ơi. Có léo nó. Mình đấy. Ừ. Phốt lại này, phốt lại cùng nó đây. Đấy. Yeah. Hey. Để nó luôn, luôn luôn này. đây nhưng là người này này chỗ vào đây lấy trái phụ ảo còn để đi nè sao cũng phải chết đi này, này sẽ bị lại đi nói nữa ผม,มคนเดียกคนเดียเอ๊บใช่บวงในไค่ทุรทธาท้าวเท่ามาเลยเดือทุนเจ้าเหรอ ผมเ็ขเปลีเลยหมดโคตรเชีม่มาเปลียคำบมีเลยบุ๋ข้างแล้ว <c oughs> โอ้เป็นวัดชม,ม,มือชมมอมอโโอ้มือเลยดีจะคทีการเปลี่ยนเป็นวัดหนาวแล้วจะมือเราปรตอยัีเลย mà mùa bận thì nó toóc chịu phun chịu bùn nào, chắc là thì nước bộ uh, toóc nó chịu à, cái giang thải đầm nó. มันแดงจนดำโอ้ยใช่ได้จะหนุ่ยละมกเพ็ดเจ้าเด่นนี่นะโอ้ไปตะกินอยู่บ่อมกเพ็ดกันเนาะวอยง่าวอยเบิ่งอยู่กองรถพี่นามาบังด้วยนายพ่นามาบังนะเอ้ยยิ้มยิ้มไปใช่ผาพุ่นเบิ่งเนี่ยนะพี่นามาเบิ่งเลย Ui Hãy kháu bưng cháu nè Khôn ngam nè Hãy kháu bưng nè Đưa xuống nè Tạm bơi Tạm che bộ bộ bưng khúc โอ้ยจะนั่งมาเพชรพี่นะเบิ้งโคกนะอุ้ยจักได้ไหนตำเจลนี่นะบักเพชรพี่ได้แข่งน้อยแข่งเต็กฉัได้กินอยู่บ่เนาะเบิ้งบ้าตำเจลนี่ต้องิ่าก่อน ยานก้องคอยนี่อุ้ยสิบปยานีแ่งดจับได้คุกหนจับด้วยเบงขนาดอ้ยได้กินจบบอแบบจีบบอม่เ็นกินนี่ใช้ปูงเลยยยนดีบอายไว้บัดนี้ มันย่ามยู่ไกลกันแล้วมันยังคิดฮอดกันกันมันยังแบบนั้นในรถนีคน่คุณเวลาอยูไก่กันแล้วมันยังคิดฮอดกันเบิ้งเอาคลิปมาเบิง้งจะเบิ้งคลิปก็จเบิ้งคลิปนั่นแหละเช็ดไป้งข่ยยูไก่กันเอาเอาเอาตกดนะ้หายบอสวอลอบ่ว้าวทุกคนโดนกกอนสิบวอดหนึ่บ,บ,บ,ดดดดบ,บอเอาบอ่ดดโดนกกอนบ่ okay oh. ได้ลาบลมักขนาดลาบดีนี่คนว่าเรื่องปลาให้มักคำว่ปลาไม่มันช่วนลาบลดชื่อปลาไปตลาดมันลาบเลยนะลาบก็จะให้ตะัวเห็ดได้ผมเป็นนอเห็ดนะกะจับไ็นช่วยกันยิ้มจะกองกูได้ใไล่ก็่เชฟไหล mình lôn mà lẽ, có kìm đuôi nổ, không lôn mà, kìm đuôi nổ, kìm nổ, mà. เออบุกแอรด้วยแช่ไปทุกคนนะต้องบุกแอ้เขาอ้อมแล้วบเห็นครับอ,อย่าไปเท่านออกแล้วออกแล้วมาโถเต็ดอ่านตเต็ดไปดา่นเห็นไปทถ กป็นชายคางวัถูกับกดกระตาบ,บุญอ่อนโอ้ยไปถูกนะถูกแกหนีงห่งอายุเทัาแม่ดาวพกเดือเลนค่งเ่าหนาแงแต่จีเย็นด่าอ่อ าตเลอกแจนและไรวลติโห่แเออแลนปไอายเนืมาอเชงกระุบอตังตมาแล้วก็อัดมันระดังอุ๊เนับตหน้าและยะล่คนร่มลนี่อากี่์ใครลูกเอายังเจ้าอิสบายปจะดูยนรีนิก อยากกินแล้วก sure. ็ <c oughs> <c oughs> <c oughs> ื t t ่อเราอีชาเปรโมยชาเนี่ยอยาอันแค่ตอนกูไอเอ้าเห็ุแล้วเราให้เมีเป็นผู้ตักได้ทุกคนเดิมบัดนี้อยิ้มใชได้นยิ้มจะทุยน่ะทำมันเชบเอาอ๋ออ๋นอ๋อป๋ออนออ๋ออาออ๋ออ๋ออออ๋ออ khôn hả này nhanh cái khôn chú nhanh này Để đây chỉ này con mà kìm đây mà khuyên hơn này theo này là con rồi liên mà mà khuyên hơn nam Hãy subscribe cho kênh

มาเนาะยเฮงเจงเฮงงามโหทุกคนทุกคนเอากินข้าวตรงกันเด้อทุกคนเด้อชวนไอพีกินข้าวเลยมาได้กินข้าววะเนี่ยหเนากบิ่งกองเลยชวนกินข้าวเด้อนะเข้าวเลยทุกคนเด้อรงกันชวนไอพีกินข้าวเด้อชวนกินข้าวเลยนั่งนั่งนั่งโอ้นั่งจะบี๊นั่งจะบี๊ซักฟาดจะนั่นนั่นกินเลย

chính vì yeah. một người khuyết tật nhà mẹ nha là nha mẹ nha mẹ nha mẹ có mẹ nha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  mẹ tôm mẹ mẹ nha mẹ nha mẹ mẹ tôm mẹ tôm mẹ đâu mẹ đâu, đù mẹ đù Mình phải ăn, Baiklah Mari. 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 Mari.